ผอบเจดีย์บ้านผอบไทยอาร์ตนะครับเป็นผอบเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับก็มีหลายรูปแบบให้เลือกนะครับราคาอยู่ที่ 1,390 บาทอุ้ย แบบ ทีมงานบอกพระอบไม่ใช่ครับไม่ใช่พระอบ นะฮะอันนี้เขามีหลากหลายรูปแบบนะครับเราสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้เอาไปตั้งโชว์ได้นะครับก็มีหลายแบบอันนี้เป็นช้าง นะครับเป็นสินค้าคุณภาพ นะฮะสวยงามนะครับรายละเอียดเนี่ย สวยงามมาก นะครับ อันนี้ไม่ใช่พระอบนะครับ ใช่ไหมฮะ พระอบ อ๋อผอบเจดีย์ นะครับ นะครับนี่เปิดได้ นะครับนี่ผอบเจดีย์ อ่ะนะครับราคา 1,390 บาทสามารถเข้าไปดูได้นะครับที่ผอบเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระอบ <laughs> พระอบนะครับพระอบเจดีย์นะครับ เราจะอ่านแบบว่า ในออนไลน์เขาชอบทำตลกกันนะฮะอ่ะ นะครับอันนี้เขามีหลายแบบเนาะมีหลายแบบวันนั้นเราไปเจอผู้ประกอบการนะครับ จริงๆเอาไป ทำได้หลายอย่างครับ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับนี่ สวยเนาะ สวยมาก นะครับราคาก็พันต้นๆเองเปิดพระอบมาเดี๋ยวจะมีคนมาเก็บเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเดี๋ยวพอเราเปิดพระอบมาจะมีหญิงสาวออกมาจากพระอบ แล้วก็ไม่ได้ออกมาแบบธรรมดาจะมาแบบว่า เต้นมานะฮะเดี๋ยวค่อยดูนะผมจะเปิด1 2 3ไหน เนี่ย มาแล้ว อ้าว ไปแล้วนะครับอ้าวไปเลย